โอ้ จากวัดป่า สุทธาธรรมอะไรสักอย่างจากสามโคกปทุมธานีครับ วิ่งเข้ามานี่ โอ้ยแสบตา ว้าวภูมิใจนำเสนอครับ บนลานจอดรถชั้น3 pantip plaza เดิมครับ ข้างหลังคือคลองแสนแสบครับ ท่าเรือ น้ำดำปีเลย เอาดูวิวมุมสูงครับท่านผู้ชม ข้างล่างคือคลองแสนแสบ เรือที่มา ผ่านไปเมื่อกี้นี่ครับ ที่เห็นนี่คือ เซ็นทรัล เวิลด์ครับ โรงแรม เซ็นทรัลแกรนด์ครับตรงนี้เซ็นทรัลแกรนด์ด้านโน้นคือวังสระปทุมนะครับที่มีต้นไม้เยอะๆวังสระปทุมสยามพารากอนครับ ตรงนี้พื้นที่ว่างๆตรงนี้ รอดูเรือผ่านมาครับ คลองแสนแสบ วิ่งข้ามมาจากสามโคกปทุมครับ มาต่อที่นี่ pantip plaza ประตูน้ำครับอาคารพันทิพย์เดิมนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น อะไรนะฟีนิกซ์ เปลี่ยนเป็นฟีนิกซ์แล้วนะครับ แหล่งขายอุปกรณ์ไอทีเมื่อสมัย 20-30 ปีที่แล้วนะครับ pantip plaza วิวบนลานจอดรถครับผม อันนี้ถ่ายมุมสูงให้เพื่อนๆชมนะครับ ลานจอดรถ เมื่อก่อนคือ pantip plaza นะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์ เวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ สภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยน ร้านค้าร้านขายอุปกรณ์ไอทีสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะมาซื้ออุปกรณ์ไอทีก็ต้องมาที่นี่นะครับ pantip plaza ประตูน้ำ อันนี้เปลี่ยนไปหมดละ อุปกรณ์ไอทีก็ต้องไปโน่นนะครับฟอร์จูนมีรถไฟใต้ดินสะดวกสบาย พันทิพย์ประตูน้ำมันก็เลย เงียบไปเพราะว่ามันมาไม่สะดวกรถมันติด สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเปลี่ยนไปหมดแล้ว เพลงดังยังเลย ถ่ายบรรยากาศมุมสูงจากลานจอดรถชั้น 4 pantip plaza ให้เพื่อนๆชมครับ คลองแสนแสบข้างล่างนี่ น้ำคลองดำปีเลยไม่ใช่ถนนนะสีดำๆนะน้ำคลองครับ สีดำๆไม่ใช่สีถนนนะครับ นั่นคือสยามพารากอนครับสยามพารากอนด้านโน้นครับ อันนี้คือวังสระปทุมนะครับ วังสระปทุมด้านหลังสยามพารากอนนะครับ วันเวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนครับ อันนี้คือโรงเรียนวัดสระปทุมครับ วัดปทุมวนารามวังสระปทุมครับ เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลแกรนด์โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะครับ อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ราชดำริครับทางด้านนี้ ด้านนี้ถนนราชดำริครับตรงนี้ ก็คือ บิ๊กซีราชดำริทางด้านโน้นนะครับตรงตึกสีชมพูนะ ด้านหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ทำไมเรือน้อยอย่างวันนี้ ไม่เห็นมีเรือมาเลยเรือโดยสาร ถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้เพื่อนๆชมนะครับ เจอตรงไหนน่าสนใจก็ เดี๋ยวจะ ไลฟ์สด มีงานมาที่ ข้างล่างนะเดี๋ยวจะลงไปเดินดูบรรยากาศข้างล่างหน่อยก็เปลี่ยนจาก pantip plaza <coughs> มันกลายเป็นฟีนิกซ์ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศข้างใน นี่ถ่าย วิวจากอาคารจอดรถก่อนครับให้เพื่อนๆชม แดดแจ๋เลยวันนี้ <coughs> โอ้ยเสียงผมเนี่ย เป็นอะไรวันนี้ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะครับโรงแรมของเซ็นทรัลเวิลด์ พื้นที่ว่างๆตรงนี้อีกหน่อยก็คงจะเป็นคอนโดนะเนี่ย น่าจะมีคอนโดขึ้นตรงนี้ ตึกอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นสีแดงๆเดี๋ยวนี้ทุนจีนเข้ามาเต็มไปหมดแล้วครับ ตึกแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าตึกคนจีนครับ เซ็นทรัลเวิลด์โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ครับด้านนี้ เซ็นทรัลพัฒนา รอดูเรือมาในคลองแสนแสบทำไมไม่มีเลยวันนี้เงียบจัง หรือว่ามาถึงแค่ท่าประตูน้ำแค่นั้นเอง จะมีท่าเรือประตูน้ำตรงนั้นนะครับ ลาดดำริประตูน้ำ โอเคครับทุกคน วันนี้พามาชมบรรยากาศ วิวมุมสูงจากลานจอดรถ pantip plaza ประตูน้ำพันทิพย์เดิมนะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นฟีนิกซ์ไปละเปลี่ยนเจ้าไปแล้ว เจ้าสัวเจริญเอาไปหมดแล้วครับ เรือโดยสารมาแล้วครับจาก คลองแสนแสบ เรือมาแล้ว โอ้น้ำบานมาเลยครับ น้ำบานมาเลย น้ำบานเลยเรือโดยสารคลองแสนแสบครับ โอเคครับทุกคน bye bye ครับขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศ วิวมุมสูงบนลานจอดรถ pantip plaza ให้ชมนะครับ จัดไป